เอกกี้ ซียู สวัสดีครับ ตอนนี้เราขึ้นมาบนศาลา วัดมหาไซที่คำม่วนนะพี่น้อง สบายดีครับคุณแม่สบายดีสบายดี พากันเห็นอย่างน้อ
โอ้ยเฮ็ดบายศรี
บายสีบ่ครับ
บายศรีบายศรียาคู เอาพระขึ้น
เอาพระขึ้นมื้อนี้บ่ครับ เอาพระขึ้นจากไสครับ
เอาขึ้นนี่ล่ะ
ขึ้นมาเอาไว้นี่นะเอาลงฮดเลยซะลง
อ๋อพระที่ตั้งเอามารดน้ำมนต์นี่บ่ครับ
แม่นล่ะ
โอ้ แล้วก็จะเอาขึ้นตั้งไว้
บ่อนเก่า
บ่อนเก่าโอ
ลง้มาสูง
ก็
มาหดมาสูงอายเอ้ย
โดย ก็ต้องทำพิธีบ่ครับทำพิธีขึ้นเนาะ
แล้วก็ผูกแขนยาคู
โอ้ผูกแขนยาคูโอ้ บายศรียาคู อันนี้เข้าเฮ็ดประจำทุกปีแม่นบ่คุณยาย
ปีทุกปี
โอ้ทุกปีอันนี้คือวัดหยังครับนี่
วัด มหาโชค วัดมหาโชคไสยาราม
วัดมหาโชคไซยาราม
นั่นล่ะ
เมืองมหาไซเนาะ
ใช่
เมืองมหาไซแขวงคำม่วนเนาะ
ดึกเมื่อคืนนี่ฮะ
โดย โอ้นี่เพื่อนนะทุกท่าน ขออนุญาต เดินถ่ายในเด้อครับ โดยจ้ะโดย นี่ทุกท่าน คือพระเนาะนะครับ พระที่นะครับ ท่านก็เอามานะครับมารดน้ำมนต์ส่งน้ำเนาะนะครับมาส่งน้ำมาตั้งไว้เป็นโต๊ะแท่นตรงนี้นะครับ แล้วก็ พอเอาลงมาตั้งปุ๊บนะครับถึงวันกำหนดเนาะที่จะ เอาเข้าไปประดิษฐานไว้ที่เดิมเนาะนะครับ ทางวัดเขาก็จะมีพิธีนะครับบายศรีแล้วก็ผูกแขน นะครับเจ้าวาด
ยังไง เอาพระขึ้นใช่ไหมพระ
ใช่เอาพระขึ้นแล้วนี่ก็เป็นพิธี
ในพระหรือพระตรงไหน
บายสีนะคุณยายเราเวลาคุณยายก็ทำบายสีงามเลยพี่น้องสวย
พระนี่เหรอ
ป๊อดประดิษฐ์ประดอยสวย นี่ฮะ ทุกท่านก็คือนะครับเป็นพิธี ทางศาสนาเนาะเป็นพิธีสำคัญเลยเนาะคุณยายเนาะนะครับ ปีใหม่เราปีใหม่เขาก็ต้อง นะฮะไอ้ รดน้ำสรงพระพอเสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บเข้าที่เข้าทางนะครับเพิ่นก็ต้องทำพิธี
ผูกแขนพระด้วย
นะครับ ครับผม นี่ฮะ
ครับผม
โอ้นี่
นี่บอกพระองค์ที่นี่บอก
สวย
มาจากที่รดน้ำสงกรานต์เนาะ
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย
นะครับผม FC
โน่นข้างบน โน่นข้างบน
นะครับผม
พระประดิษฐานอยู่ข้างบนนี้เยอะเลยครับทุกท่าน
เป็นศาลาไม้นะ
เป็นศาลาไม้พื้นไม้นะครับ นี่ก็ต้นล่ะ เสานี่ก็ต้นไม้เนาะทุกท่านนะเสานี่ก็ต้นไม้ นะครับ คือชาวบ้านเขาก็จะมาทำพิธีนะครับช่วยกัน นะครับเป็นอีกพิธีหนึ่งนะครับทุกท่านที่แบบว่า สำคัญเนาะนะครับสำคัญ นะครับหลังจากรดน้ำ ทำพิธีสรงน้ำเล่นสงกรานต์หรือปีใหม่นะครับปีใหม่ลาวเนาะ เขาก็จะเอาพระมารดน้ำแล้วก็จะนำนะครับกลับไปที่เดิมนะครับ นี่ทุกท่าน ทางวัดนะครับ วัดมหาไซนะนั่นคือถนนนะครับถนนหลักเลยเส้นเมนที่ข้ามจาก สะพานไทยลาวเราทุกท่านนะครับอยู่ขวามือนะครับถ้าเข้าไปทาง นะครับเมือง คำม่วนหรือเปล่านะฮะทุกท่านขออภัยถ้าผิดเนาะนะครับ จะอยู่ขวามือวัดตรงนี้นะทุกท่าน นี่เราบรรดาคุณยายคุณแม่ก็ นะฮะ มาทำ พิธีร่วมกันเนาะ ครับโอ้ยเราเห็นแล้วเราก็ นะครับซาบซึ้งใน ความเคารพศรัทธาในพระพุทธศาสนาพี่น้อง นะครับ ฝ้ายผูกแขน ผูกขน้อยขน้อยได้บ่ครับ โอ้โดยโดยโอ้ยพี่บ่าว ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ผูกแขนหน่อย
ผูกแม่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 
โอ้ยโดยโดย นี่ทุกท่าน เป็นสิริมงคลนี่เด้อครับ
ก็ดีดี
ครับ
เข้าขันเจ้ามาโฮม
ครับ
มาลาวนี่ก็ให้อยู่ดีมีแห้งเลยเด้อกลับบ้านกลับ
โด ยโดยโดยครับผมโดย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 
ให้มีสุขภาพเข้มแข็ง
โดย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 สาธุ
สุขกายสุขใจ
โดยโดย ครับปีใหม่เฮา
ให้
หมาให้ร่ำให้รวยได้
ผู้คนกายควันมาผู้คนฝ่าควันเต้า ผู้แก่เอาแล้วให้อยู่ดีมีแฮงเจ็บบ่ได้ไข้บ่มีให้มีแต่ความสุขกายสบายใจคิดมันได้ก็ให้มาขวาได้ก็ให้ได้ ให้ร่ำให้รวยปีใหม่ อ้าวร่ำรวยร่ำรวย
มีแต่สุขแต่
โดยโดยโดยสาธุสาธุโดย
สวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีปีใหม่เอออันนี้แหละ ปีใหม่มาเขาแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮงมาเยี่ยมยามอยู่ลาวก็ให้สุขกายสุขใจได้เด้อ
โดยโดยครับผม
มีความสุขความเจริญหาเงินหาทองก็ให้ได้ร่ำร่ำรวยรวย
โอ้โดยสาธุครับ
อันมานำหลวงปู่หันบ่นี่
โดยครับผม ครับ
คิดอะไรมาขวาได้ได้
ครับเพิ่นอยู่ใน
ร่ำให้
กุฏิหลังนู้นครับผมอยู่กับหลวงพ่อเพิ่นทางพุ่นครับ
เดียวค้าทางค้าไม้มีเรื่องลูกสูงลุงจูงลูกง่าย คิดเงินให้ได้เงินคิดคำให้ได้คำร่ำกับรวยปีใหม่นี้เด้อ
สาธุ สุแม่ก็ไปพุ่นบ่ครับ
ไปหั้นแล้ว
แม่นบ่
ไปวัดหลวงปู่
บ่แม่นครับ โดยโดย
ไป
โอ้
บอนบุญอันยังไงยัง
บุญนั้นพระเวทอันนั้นบุญกฐิน
บ่
บุญกฐินก็ไป
มือกฐินไม่เมื่อกี้นี่บ่
กฐิน
อันมือเดือน12
เดือน12โอ้นี่บุญกฐินเราคุณแม่คุณยายก็เคยไปวัดที่สกลเรา โอ้
มือเพิ่นอัน
เพิ่นล้ม
เพิ่นเจ็บมันก็ไป
แม่นโดย
เพิ่นล้มมันก็
เอออาจารย์เพิ่น
โอ้
อุบัติเหตุล้มเลย
โอ้โอ้
ไป
ซ่องซ่องซ้ำรอบเลยนะไป
ครับผม
ไปเยี่ยม
โอ้ยโดยโดยโดย
นี่ผม แรก
พวกผมนี่มาเทื่อแรกก็ขอฝากตัวไปลูกไปหลานเด้อโดยโดย ครับผม โดย โดย จ้า จ้า
หลายเทื่อก็มายาม
โดย
เพิ่นว่า
ครับ
เวทนี่เพิ่นชวนไปอีกเลย
โอ้ โดย โดย ถ้าไปพวกผมก็สิไปฮับต้อนเด้อ
21 22 23
โดย
หลวงปู่ให้ไปเอา
ครับ
ท่าด่านถูกป่ะ
ครับผม
โดย
เพิ่นสิไปเอาอยู่ท่าด่าน
ครับ โอ้ย อ้าว ทุกท่านก็เป็นภาพที่อบอุ่นเนาะ อบอุ่น โดย โดย โดยครับผม
โอ้ย ฮอด ฮอดสาม ยัง
ครับ มื้อนี้เที่ยวไปหาลูกศิษย์เพิ่นอยู่บ่องใดบ่รู้แหล้ว หมู่ผมก็อาจจะกลับมื้อนี้ครับผม
บ้านนาใกล้เคียงเพิ่น
ครับ เพิ่นจะไปอีกแล้วเดี๋ยว แม่นครับ โดย โดย แต่เดี๋ยวก็จะ
นาใกล้เคียง อันนี้ยมราช
เออ พุ้นแหละ พุ้นแหละ ทางไปพุ้นแหละ เพิ่นหันเพิ่งแล้วหลายปีแล้วเพิ่นบ่ได้มาเยี่ยม
โดย ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็หลาย หลาย หลายอยู่นี่เนาะ เพิ่นก็
เพิ่นเว้า
แม่นครับ โดย
เพิ่นว่าสิไปบ้านนาใกล้เคียง
สบายดี สบายดีครับ สบายดี สบายดีคุณยาย สบายดี
ไปหมดเลยนี่
ไปหมดเลยบ่ โอ้
ไปสกล
ไปเป็น 10 เลยบ่
เป็น 10 10 ปลาย
15 มื้อนั้น
โอ้ โดย โดย
ไปเฮ็ดบุญ
ครับ โดย โดย
ม่วนนะ
แม่นครับ
ผู้นี้ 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 ผู้นี้
อ๋อ
สองคนนั้นล่ะบ่ได้ไป
ม่วน
ม่วน ม่วน
โดย
ม่วน
<laughs> ทางนี่ไปพุ้นกะม่วน ทางพุ้นมาพี้กะม่วน มีความสุข มาแล้วมันมาเห็นพี่น้องเนาะ มันก็เลยแบบ เออ เห็นพ่อแม่อยู่นี่ เฮาก็มีความสุขหั้นนะ ครับ โดย
ครับผม
โอ้ย เอ้า เอ้า พวกผมก็ขออนุญาตลาเลยเด้อ โดย โดย โดยครับผม สบายดีครับผม สบายดี สบายดีครับผม